อุตสาหกรรมไหนที่เขาป่วย คุณต้องเข้าไปซ่อม อุตสาหกรรมไหนที่เขาเพิ่งก่อร่างสร้างตัว คุณต้องเข้าไปสร้างโอกาสให้มันชัดเจนขึ้น
อืม ครับ ถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าได้ทั้งหมด
World Expo ปีหน้า
อ่าครับ
มีไทยพาวิเลียนอยากไปจัง แต่เขามีค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
คุณมาเอาวงเงินที่เป็น clean loan ห้าแสนบาท มีค่าตั๋ว ค่าขนส่งสินค้า พาทีมลูกน้องไปวางสินค้า
อืม อ๋อมีวงเงินแบบนี้ด้วยนะฮะ
มีฮะวันนี้มีแล้วครับ
โอ้โห ครับ สวัสดีครับ ชาวแฟนเพจ SME Thailand ทุกๆท่านนะครับ พบกับผมโทมัสพิชเยนนะครับ กับการ Special Interview ในครั้งนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ธนาคาร EXIM Bank นะครับ หรือถ้าเป็นชื่อเต็มๆก็คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งนี้ครับเป็นธนาคารที่กระทรวงการคลังถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนเป็นธนาคารของรัฐนั่นแหละนะครับ วันนี้ครับเป็นโอกาสดีมากๆ ผมจะพาทุกๆท่านมารู้จัก EXIM Bank ในยุคใหม่ ภายใต้การบริหารจัดการของกรรมการผู้จัดการท่านใหม่ครับ ซึ่งก็คือดอกเตอร์รักษ์วรกิจโภคาทรนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยท่านเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ที่บสยยุคหลังจากนี้ไปครับ SME คือกลุ่มที่ EXIM Bank มองว่าจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อที่จะขับเคลื่อนการนำเข้าแล้วก็ส่งออกของประเทศนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันได้ในบทสัมภาษณ์นี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับดร.รักษ์วรกิจโภคาทรนะครับ กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ ดร.
สวัสดีครับ
รักษ์ครับ ที่ EXIM Bank เนี่ยภารกิจแล้วก็วิธีการที่ที่ดร.รักษ์เข้ามาแล้วก็พยายามจะสร้างการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างครับ ครับ
จากเดิมที่อาจจะเคยดูแต่ตัวใหญ่
ครับ
วันนี้เราก็ต้องเอาจริตของการดูแลคนตัวเล็กของบสยเนี่ย
อืม ครับ
มาผสมกับการบริหารจัดการความเสี่ยงที่เยี่ยมยอดของ Exim เดิม
ครับ
ให้เขาสามารถให้โอกาสกับคนตัวเล็กได้มากขึ้น
อืม ไม่แน่ใจว่าคำว่าคนตัวเล็กในนิยามของ EXIM Bank มีหน้าตาเป็นยังไงครับ
เดิมเนี่ยเราให้โอกาสกับคนที่เป็น direct exporter นะครับ
ครับ
หรือว่ามีการนำเข้าเพื่อผลิตแล้วก็เพื่อส่งออกต่อ วันนี้เรามาดูแลคนที่เป็น supplier ของผู้ส่งออก
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ส่งออกรายใหญ่ หรือว่าเป็น trading house เนี่ย
ครับ
เขาสามารถที่จะมีการทำธุรกรรมกับลูกค้า
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่ง supplier ของเขาที่เป็น SME เนี่ย
อืม
ที่กลางน้ำและปลายน้ำมากขึ้น ดูแม้กระทั่งคนที่เป็นคนผลิตวัตถุดิบ หรือว่า raw material
ครับ ครับ
ให้กับคนที่เป็นคนกลางน้ำ
ตอนนี้คือไล่ supply chain มานะฮะ tier หนึ่ง
ใช่ครับ
tier สอง tier สามเนี่ย ถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าได้ทั้งหมด ในนี้โลกในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะต้องทำงานร่วมกับเรียกว่ากระแสการเปลี่ยนแปลงไปโลกาภิวัตน์ต่างๆนะฮะ แล้ววิธีการในการพัฒนาบุคลากรต่างๆของ EXIM Bank เป็นยังไงครับ
เรามีปัญหาหลาย ๆ ครั้งที่เราเจอในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่คนตามเทคโนโลยีไม่ทัน
ครับ
มันต้องมีการอัปเดต
ครับ
ตลอดเวลามันก็เป็นเรื่องของการทำโปรเจกต์ที่ผมเรียกว่าการ
ครับ
re-spirit
Re-spirit อันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยิน
re-spirit ไม่ เพราะว่า Spirit เนี่ยมันรวมทั้งคำว่า Skill Set
ฮะ
คือ Re-Spirit ให้มันเหมาะกับโลกอนาคต
ครับ
ภาพอนาคตของเราเราก็เอามาทำเป็นเขาเรียกว่า Skill Matrix ว่าถ้าเกิดอย่างเช่นคุณโทมัสโตมาในสายการตลาดสายการบริหารเนี่ยแนวทางในการบริหารโลกอนาคต
ครับ
มันจะต้องใช้กรอบความคิดแบบไหน
อืม อืม
ภาพนี้มันก็จะเป็นภาพที่เราจะต้องเติมวัคซีนสำหรับการที่จะให้คนคนหนึ่งเติบโต
ครับ
ให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการสร้างองค์กรนี้
อืม
หรือให้เขา challenge เรา เช่นทำไมมันต้องมีคณะกรรมการเนี่ยสามทอดก่อนที่จะอนุมัติอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมไม่ทำเป็นสองลายเซ็นเขาเรียกว่า
ฮะ
co-signature
ครับ
อันนี้เด็กๆก็เป็นคนคิด บอกว่า
อืม
นายไม่จำเป็นต้องมานั่งอนุมัติสินเชื่อไม่ไม่ถึง
อืม
ห้า ล้านเลย ในเมื่อทุกคนสามารถที่จะใช้ข้อมูลที่มีอยู่และอนุมัติได้เลย
ฮะ ครับ ทีนี้ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นโควิดตอนนี้ที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยอยู่ในระลอกสามนะฮะบทบาทของ EXIM Bank ที่จะเข้าไปช่วย SME ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันแรกเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับ SME ก็ต้องสามารถที่จะปรับตัวได้ เรามีสินเชื่อที่เราเรียกว่า สินเชื่อ transformation loan คือสินเชื่อ Re-Spirit อะไร
อืม ครับ
จากเดิมที่อาจจะใช้คนงานเยอะมาก
ครับ
กระบวนการหลายกระบวนการ ถ้ามีเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยเขาจะลดขั้นตอนการทำงานไปได้ หนึ่งร้อย ขั้นตอนยกตัวอย่าง
ครับ
คุณไปซื้อเครื่องจักรตัวนั้นมาเลย
อืม
เรามีเงินทุนให้คุณเนี่ยในอัตราผ่อนปรนคือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับดอกเบี้ย
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
อาใช่ครับ
เพียงแต่ว่าผมมีข้อแม้ว่ามันเป็นการใช้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อการปรับปรุงคุณภาพการผลิต
อา
ให้ได้ดีที่สุดต้นทุนได้ต่ำที่สุดแข่งขันได้กับโลกอนาคต
อืม ฮะแล้วหลักประกันมันจะเป็นยังไงครับกับการเข้ามาใช้บริการของ EXIM Bank อะฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีที่ก็ไม่มีเงิน
ใช่ครับ
วันนี้มันเปลี่ยนมันมีเครื่องมือขององค์กรที่เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังเหมือนกันเช่นบสย
ครับ
เขาใช้บสย EXIM Bank ก็ปลอดภัย ปลอดภัยที่จะดูแลคนไซส์ที่เล็กลง
อา
มันเป็นเรื่องของการ บริหารความเสี่ยง เราไม่เคยมี เอส แอล เอ
ครับ
Service Level Agreement คือเราการันตีเลยว่าสินเชื่อประเภทนี้
ฮะ
เจ็ด วันอนุมัติทำการ
อ๋อ
สินเชื่อประเภทนี้ สิบห้า วันอนุมัติทำการ ทุกคนจะต้องมี commitment
ครับ
ให้กับประชาชน จะปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
แต่เวลาปฏิเสธแล้วบอกเหตุผลด้วยไม่เพราะคุณต้องไปปรับปรุงตรงนี้
อืม ครับ
เอกสารตรงนี้ยังไม่ครบ แล้ว
คือทุกอย่างเอาให้ชัดเจนมากขึ้นว่าจะให้ฉันรอนานเท่าไหร่เพราะบางทีคนทำงานเนี่ยถ้ารอว่าไม่รู้เงินจะมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะไปขาย
เราจะสั่งซื้อสินค้ายังไง
ถูกต้อง
จะผลิตให้ใคร
ใช่ไหมฮะ ใช่แล้วก็เวลาถ้าไม่ได้เนี่ย ตกเพราะอะไรบอกมาให้ชัดๆเนี่ยจะได้ไปปรับถูก
แล้วก็อีกอันนึงเมื่อกี้ที่คุณโทมัสถามว่า แล้ว SME ในวันนี้เนี่ย
ครับ
สิ่งที่ EXIM Bank จะช่วยเขาคืออะไร เราจะช่วยให้เขาตกผลึกในความคิดมากขึ้น
อืม ครับ
เช่น มันเป็นปัญหาก่อนโควิดหรือหลังโควิด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งถามเขาเพื่อให้เขาตกผลึกในความคิดของตัวเองว่าเขาไม่เหมาะที่จะอยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้วใช่ไหม
อืม
บางอย่างเนี่ยเรามีโครงการที่เราเรียกว่าการจูงผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ย
ครับ
ข้ามโขงข้ามอิราวดี เราก็จูงมือเขาไป มี เอส เอ็ม อี หลายๆคนที่เราพาไปตั้งโรงงานที่เวียงจันทร์
ครับ อา
แล้วเขาสามารถที่จะใช้สิทธิทางการค้าของประเทศลาวเนี่ยค้าขายกับพันธมิตรเดิมที่เขาอาจจะไม่ได้เปรียบทางด้านราคา
อืม ครับ
วันนี้เขาได้ราคาที่ถูกลงในการผลิต
อืม
เราต้องเอาจิตวิญญาณของธนาคารที่เราเรียกว่า Development Bank เนี่ยกลับมา
ครับ
คืออุตสาหกรรมไหนที่เขาป่วย คุณต้องเข้าไปซ่อม
ครับ
อุตสาหกรรมไหนที่เขาเพิ่งก่อร่างสร้างตัว คุณต้องเข้าไปสร้างโอกาสให้มันชัดเจนขึ้น
อืม ครับ
แล้วในขณะเดียวกันคุณต้องเข้าไปเสริม เสริมด้วยตลาดใหม่
ครับ
กลุ่มลูกค้าใหม่
แปลว่าจากเดิมเนี่ยจะไม่ได้มองแค่เรื่องว่าจะสนับสนุนผู้ส่งออกอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้เนี่ยจะเข้าไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบสุขภาพก่อนด้วย เพราะว่าบางธุรกิจเนี่ยจริงๆมีปัญหามายาวนาน แล้วก็การที่เอาเพิ่มหนี้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปแก้ปัญหาอะไรให้ เพราะว่าจริงๆธุรกิจมันอาจจะไม่ได้ทำบนประสิทธิภาพที่มันดีพอสมควรใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ธนาคารก็จะเข้าไปตรวจสอบสุขภาพก่อนด้วยก่อนที่จะไปให้ความช่วยเหลือด้วยการให้เงินกู้ใช่ไหมฮะครับ
เราเอา pain point ของผู้ประกอบการตัวเล็กๆ มากลั่น มาทำให้มันตกผลึก
ฮะ
แล้วสามารถที่จะมีสินเชื่อใหม่ๆยกตัวอย่างเช่น
ครับ
มันจะดีกว่าไหม ถ้าเรารู้ว่ากำลังจะมีไทยเทรดอยู่ในตัว
ครับ
เอ่อ World Expo ปีหน้า
อาครับ
มีไทยพาวิเลียนอยากไปจัง แต่เขามีค่าใช้จ่ายนะ
ครับ
คุณมาเอาวงเงินที่เป็น clean loan ห้าแสน บาท มีค่าตั๋ว ค่าขนส่งสินค้า พาทีมลูกน้องไปวางสินค้า
อืม อ๋อมีวงเงินแบบนี้ด้วยนะครับ
มีฮะวันนี้มีแล้วครับ
โอ้โฮ ครับ
เรามีการประกันการชำระเงินปลายทางด้วย
อาครับ
ซึ่งโดยพรบจัดตั้งเราเราทำได้คนเดียวในประเทศไทย
ครับ อาที่ดีมาก
แล้วมันทำให้คนเนี่ยมีความกล้าที่จะไปในตลาดที่ไม่คุ้นเคย
ๆครับ อืมครับ
ไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มเดิมที่โดนตัดราคาทุกวัน
ครับครับ
จากการที่ใช้ประกันการชำระเงินของ Exim เนี่ย
ครับ
คุณสามารถเปิดตลาดในเซาท์แอฟริกาได้
อืม
เพราะว่าถ้าปีเตอร์จากโมซัมบิกไม่จ่าย Exim จ่าย
ครับครับ อาวันนี้ถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี รายเล็กๆกลางๆหรือจะรายจิ๋วๆเนี่ยครับ อยากจะให้ เอส เอ็ม อี เหล่านั้นมองหรือเข้ามาใช้บริการ EXIM Bank อย่างไรครับ
อันแรกเนี่ยก็อยากที่จะให้ความมั่นใจกับเพื่อนพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะครับ เราจะทำลายกำแพงเดิมที่มีกับพวกท่าน ในขณะเดียวกันเราจะเปิดรับฟังพวกท่านมากขึ้น มาวันแรกอาจจะไม่ต้องมาคุยเรื่องสินเชื่อเลยก็ได้ มาคุยเรื่องการเปิดตลาดก่อน จะต้องปรับตัวปรับคุณภาพสินค้าหรือว่าปรับแพคเกจจิ้งอย่างไร เห็นว่า EXIM Bank เนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิดคนหนึ่งที่จะทำให้การค้าขายในโลกนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นมันใกล้ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะสร้างฝันให้มันเป็นความจริงได้ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคิดอยู่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วจริงๆนะครับอาจจะต้องหาโอกาสที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ EXIM Bank น่าจะเป็นหนึ่งในกลไก เป็นตัวช่วยแล้วกันนะอาจจะไม่ใช่เป็นตัวหลัก เพราะว่าตัวหลักแล้วสุดท้ายคือคุณนั่นแหละนะครับถ้าคุณไม่ทำสักอย่างมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณทำแล้ววันนี้หัดที่จะรู้จักที่จะมองหาตัวช่วย และใช้ตัวช่วยนั้นให้เกิดประโยชน์เค้นศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด ก็จะสามารถทำให้ธุรกิจของคุณมีโอกาสที่จะผ่านวิกฤตอย่างโควิด สิบเก้า แบบนี้ไปได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณดรรักมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการร่วมสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันสำหรับการสัมภาษณ์ Special Interview แบบนี้นะฮะว่าจะมีอะไรดีๆ มาให้สำหรับชาวแฟนเพจของ SME Thailand ครับ